อืม
เออเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังขว้างหวา ฮองูใจกล้า อจามใช้ดีอชิงจีดังอช้างวิ่งหนีอโซ่ล่ามดี
พอชื่อคู่
งอเชอคู่กันหอหีบโสภานลาผ้าไป
ชฎาสวมพัน
พันดักหมุนหันห่างเข้าล้อม ขึ้นมาขาเผาเดินย่องอเณรไม่มองอเด็กตั้งนิมนต์อเต่าหลังตรงอถุงแบกผล ทหารอดทนเอาธงคนนิยมเอาหนูฝากไฟเอาไม้ทับถมปลาปลาตากลมเอาผึ้งทำรังเอาฝาโททานวางตั้ง
ฟัน
อาจังเอาเผากลางใบ เอามาคึกคักเอายักษ์เขี้ยวใหญ่
มอ
เอาเรือพายไป เอาลิงตายแล้วเอาแหวนทงยาวหอจะลาเงียบเหงา หอสีนวดเจ้าหอเสือดาวขนอง โอ้ยใส่ผ้าลาพระ
ผยอง
ขยองอ่างเนืองนอง นกตาโต
ลูก